ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ผมนั้นหายไปนานก็ โดนบิดรหัสใน Free Fire นะครับ คือแบบมัน มันโดนบิดรหัสนะ เราผมเครียดอะ ผมไม่มีอะไรเล่นแล้วไง รหัสก็ไม่มีอะไรเล่นแล้ว รหัสดีฟีไฟโดนบิดหมดเลย โดนแบบหายออกเด้งมาเลยอะทุกคน ผมเสียใจผมเลยกลับมาเล่นอารีนา เพื่อยังดูถูกอารีนาเนาะ ผมก็ลองไป test มาแล้ว ให้รู้ใจไปเลยว่าแบบ เออ ว่าไอเกมนี้มันจะดีจริงๆไหม คำตอบคือไม่ดีนะ ถ้าดีผมก็จะเล่นกับเกมอารีนาผมก็ทดสอบเลย มายิ่งนะผมผมไปแบบนี้มันมันเรียกมันเรียกอะไร เรียกว่าอะไร มันเล่งมันแย่งไปขนาดเนี้ย ผมไม่กลับไปเล่นมันนะ ผมไม่กลับไปเล่นมันนะ เกมทุรนทุรายเนี่ย ผมก็ไม่ได้อัดอารีนามานานแล้วนะครับ อืม เขียนอะไรดีวะ เกมอะไรไม่ใช่ เอ้าอะไรเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็ได้ปะ อะไรวะ คุณเราจะเล่นกันเลย กดผิดอีกแล้ว ผมเป็นชาวเบียวอารีนาเหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าผู้พัฒนาเกมเขาขอผมมานะครับผมเลยกลับมาเล่นนะครับ เขาบอกว่าเขาจะให้ของดีกับผมไง ถ้าขายเกมนั้นมันบิดอะ เออ ไอฟีฟ่ามันบิดผมผมเหลือผมผมไม่เหลือรหัสเลยนะ ผมร้องไห้ มาแล้ว โอ้จำบรรยากาศนี้ไม่ได้เลยนะ ไม่เล่น หลายหลายเดือน หลายเดือนหรือเปล่า หลายเดือนแล้วหรือเปล่า จำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย กินการแบบการเล่นการเล่นมันจะหายไปเลย เอ้า ผมเป็นตัวอะไรเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยอะไรวะนั่นนะฝั่งนั้นอะ เฮ้ยมีตัวอยู่ใกล้ลาด้วย เกือบไปแล้วนะเรา ไอตัวจับระยะอย่ายิงเรานะ ไอ้นี่มันก็ยิงโคตรขาอะไรก็ไม่รู้ มาเลยจ้า หลบด้วยนะเดี๋ยวเราจะตาย ไอ้ฝีมือในการก็ยังอยู่นะแต่มันมันมันไม่ค่อยอยู่นะเพราะเลือดลดเร็วมาก ปกติจะไม่ลดเร็วเท่านี้นะ ทุกคนสามารถย้อนไปดูคลิปอื่นได้นะครับที่ผมเล่นมันจะเป็นยังไงดูความ มีความแตกต่างด้านไหน บอกเลย ยังไม่อยากให้พี่นะน้อง พี่ตัวตึงเทพกระชากมาแล้ว แหม อันแน่ ไอ้เพื่อนเพื่อนเราแย่เลยหรือเปล่า ไอ้คนไอ้คนทหารฝั่งนั้นทำไมกันวะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าฆ่าเพื่อนเราแบบนั้นดิศักยภาพของแกน่ะ เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยเราโดนจับระยะ สวยแล้ววะ คนไหนวะคนนี้ใช่ไหม สวย อุ้ยเกือบแตก เกือบแตกแต่รอด นี่ไง ไอตัวการ เออ ขอร้องแหละอย่าฆ่าฉันเลย ไปหนีรวนหนีหนี หนีให้ได้เร็วสุด เงว ยิงเข้าไปอีกนัดหนึ่งตายแล้วมั้งอ่ะ ฝีมือในการเอาตัวรอดไม่ค่อยอยู่นะ มันต้องอยู่ระยะไกลนะ มันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วตูม แจ๋ว ชนะหรือยังวะ ผู้ชนะคือคืนสอยฟือ ติดบอร์ดตลอดเลย ฝีมือในการเล่นของพี่ก็ยังจะอยู่นะ ยังไม่หายไปไหนนะครับแต่ไอฟีไฟฝีมือหายไปแล้วนะครับผมไม่เล่นไม่เล่น มันอีกแล้ว มีเกมที่ดูน่าเบื่อชวนน่าเบื่อมากกว่าเนาะ ทุกคนนะครับเขาบอกว่าไม่เกินสิบห้าวินะครับ แต่มันเกินสิบห้าวินะครับ คุณดูดีๆนะครับ นั่นไงเกินสิบห้าวิ ก็เริ่มมานับหนึ่งใหม่มันบ้าไปแล้วเว้ย ที่เดี๋ยวเราห้ามเราห้ามลงตัวพุ่งก่อนไม่ใช่หรอวะ ไม่งั้นเราตายนะเนี่ยถ้าเราเราลงตัวพุ่ง ลงลงนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้ไม่ค่อยได้จะออกลงเลยนะเพราะว่ากาก เห็นตัวสำรองในการเล่น อย่าบุกแนวหน้าดิเพื่อน น่ะเห็นไหมมันชอบตายเนี่ยโอ้ มันเอาชีวิตไม่รอด เนี่ยมันเอาชีวิตไม่รอด เอาชีวิตไม่รอดมันเอาชีวิตไม่รอดมันเอาชีวิตไม่รอด ไปแล้วจ้าน้ำแข็งโดนเต็ม เฮ้ยเพื่อนรอดได้ไงวะ เลือดน้อยขนาดนั้น เอาดิฝูงเยอะขนาดนั้นฝูงเยอะขนาดนั้นดีจังเลยนะ ทอน damage ถึงที่ ใครกล้าออกมาก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนะ เอ๋คนนี้มันกล้าออกมาวะ อย่าโดนอย่าโดนเอาโดนเพื่อนจัดการวะ เอ้ย แค่ยิงก็เสนอหน้ามาดิ มันกลัวเราแล้ววะ โอ้ยนี่แค่เราเพื่อเฉยนี่มันก็ออกมาเนี่ย ให้เพื่อนฮิวให้เราหน่อยดิ ล้างแค้นให้เพื่อน อ้าวซวยแล้วว่ะ ผิดคาดผิดคาด ซวยแล้วว่ะ เอาแล้ว รีบหนี หนีเร็วเร็ว หนีให้ได้เร็วที่สุด สวย จะตายแล้วว่ะ
Humiliation. Ninja Master. Well done.
นี่น่าชอบมีงานเออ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  ทุกคนโลกเขตป้องกันเราจะหมดแล้ว ลุย ซ้ายเอาไม่โดนอีก ใครก็ได้ช่วยด้วย กันให้หน่อยดิเพื่อน
Humiliation. Double kill. You have two minutes remaining.
หืม มันจะโชว์เทพใช่ไหม โชว์ตาย แต่ว่าคนที่อยากโชว์ตายวะ มาอีกแล้วเว้ยมาอีกแล้วเว้ย รำคาญจริงกับไอ้พวกที่แพ้ ชนะอีกแล้วเว้ยชนะอีกแล้วเว้ย ชนะอีกแล้วเว้ย เอ๊ะว่าเดี๋ยวเราเป็นหัวหน้าทำไมเขาได้บวกกัน เอาเร็วนะครับ ผมจะผสมกาชาอุ้ยของอัพมาใหม่เยอะจังวะ เนี่ยอันที่มันใช้เหรียญเนี่ยนี่ไง เออแต่อันที่มันใช้เหรียญนี่เราก็เหรียญเหรียญเหรียญเราก็ไม่ตีเหลือเกิน แต่เรื่องหาเยอะ ขอจบเพียงไว้เท่านี้ บ๊ายบาย มันมันติด บ๊ายบาย